ครอบครัวต้นตระการค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากนะคะสำหรับเรื่องราวของสาวแตงโมนิดาล่าสุดคุณต้นตระการนักแสดงรุ่นพี่และสมาชิกร่วมคริสตจักรเดียวกันกับแตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ความสูญเสียในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าในความเห็นของแตงโมเนี่ยเป็นสมาชิกที่น่ารักรู้จักแตงโมกับกระติกตอนที่ทั้งสองคนไปที่โบสถ์ด้วยกันโดยแตงโมเองให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่มีความตั้งใจทุ่มเทในเรื่องคริสตศาสนามากๆโดยทางด้านของคุณต้นเองกล่าวว่าอยากให้พวกเราสมมุติตัวเองเป็นกระติกนะทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันกระติกก็เป็นคนหนึ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องเสียเพื่อนรักอย่างในการ์ดที่กระติกเขียนเองคือทุกโมเมนต์ของกระติกก็มีแตงโมและในทุกโมเมนต์ของแตงโมก็มีกระติกผมว่าเขาสองคนเองก็เป็นเพื่อนที่รักกันทุ่มเทให้กันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงยังไม่เชื่อว่าทั้งหมดจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นแอบแฝงมากไปกว่าความเป็นเพื่อนแยกแยะกันให้ออกนะครับผมอาจจะถูกต่อว่าจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ซึ่งวันนี้ผมบอกว่าผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นผมเนี่ยรักแตงโมผมเองก็รักกระติกในฐานะน้องทั้งสองคนไม่ต่างกันครับเมื่อถามถึงช่วงที่เกิดข่าวแรกๆเห็นภาพที่อยู่เคียงข้างกระติกต้นกล่าวว่าในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ที่ต้องดูแลสมาชิกในกลุ่มแตงโมจากไปแล้วไม่รู้จะช่วยดูแลอย่างไรในวันนี้เนี่ยทางทีมงานเองจะพาทุกท่านไปชมสำหรับครอบครัวของคุณต้นตระการกันต้องบอกว่าอบอุ่นมากๆค่ะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ